สวัสดีครับ ตะกร้อที่กำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็น คู่ เดี่ยวนะครับตะกร้อเดี่ยวระหว่างเจ้านัทสวนผักถุงเท้าสีแดงนะครับ กับ เจ้าบาสพัทยานะครับ เหลี่ยมนี้เจ้านัทสวนผักนะครับได้ความเก๋า ส่วนเจ้าบาสนี้ได้ความสดนะครับ เจ้านัทต่อเจ้าบาส3แต้มนะครับ
เมื่อกี้ใครได้บอกไปพี่เข้าไป
พร้อมแล้วนะครับ
0-3
0-3
เรียกร้อง บ่ต่อแล้ว
แต้ม1-3ลูกออกนะครับ แต้ม3-1
เรียกร้องแล้วผมมีสิทธิ์แล้ว
เปลี่ยนส่ง
เอามือรับมือรับ
4 2-4
ได้เรียนนะได้เรียน
ได้แต้ม3-4
3-2ลอง3-2ลอง
ได้แต้ม
แต้ม4เท่าครับ
เปลี่ยนส่ง
แต้ม4เท่า
4 เท่า ได้แต้ม5-4บอก
แต้ม4-5ลูกออกครับ
5-4 ได้แต้ม6-4 บอก4-6 ต่อ6
แต้ม5-6ครับ
เรียนส่ง
แต้ม6-5
ดีเรียนส่ง
แต้ม5-6ครับ
บอกมาได้แต้ม6 เท่า เรียนส่ง เท่า บอก
แต้ม6เท่า
เรียนส่ง เรียนส่ง
แต้ม6เท่า
บอก เรียนส่ง6 เท่า
คู่นี้เตะกันที่15แต้มนะครับไม่มีดิวนะครับ แต้ม6เท่า ออก
ลูกออก ชนะได้แต้ม
ออกครับ
กีฬาพร้อมครับ7-6เรียนส่ง6-7
แต้ม6-7ครับ
ออก7-6โอเค8-6 ตอนนั้นได้แต้ม9-6ลูกออก6-9 บาสได้แต้ม7-9เปลี่ยนส่ง
แต้ม9-7ครับ
บอก9เปลี่ยนส่ง9-7เปลี่ยนส่ง
แต้ม7-9ครับ
บาสได้แต้ม8-9เปลี่ยนส่ง9-8เปลี่ยนส่งต่อ9
แต้ม8-9ครับ
บอก
เหยียบออกครับลูกนี้ ไม่อยากจะเชื่อครับ
8บอก
โทษได้
บาสได้แต้ม
แต้ม10-8ครับ
เปลี่ยนส่ง10
แต้ม8-10
บาสได้แต้ม10เท่า
แต้ม10เท่าครับ
เอาฝั่งนี้ต่อแล้ว 10 เท่า 10 เท่า เข้า ไอ้ยา
ลูกออกครับนิดเดียวครับ
10 เท่า เดี๋ยว 10 เท่า 11-10
เนี่ยเบียดท้ายมันอ่ะมันหมดแล้ว เอาละ
10-11
บาสแตกครับลูกนี้ครับ แต้ม11 เท่านะครับ
11 เท่า
จ้องตะกร้อจ้องตะกร้อนะ ไป
ช้าๆ 11 เท่า11 เท่า 12-11
แต้ม 12-11 ครับ โอ้นัดเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ
11
แต้ม 13-11 นะครับ อ๋อเจ้าบาสแตกยาวเลยครับ
11-14
แต้มเดียวเกมนะครับ 14-11 นะครับ ว่าน่ารู้ลูกเสือพอ3ลูก โอ้หลงอีกเหรอ
14 12
แต้ม 12-14 ครับ แต้มเดียวเกมนะครับ 14-12 ครับ
14-12 14
แต้ม 12-14 ครับ
3-14
เอาแล้วครับ14 เท่าแล้วครับ มันแล้วครับทีนี้14 เท่านะครับ ชิงดำกันแล้วนะครับ
14 เท่า
ขวาแตกแล้วขวาแตกแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายตัดยอมซ้าย
ออก ลูกออกครับเสียดายมากเลยครับลูกนี้โอ้โห เอาครับ14 เท่าครับกำลังเดือดเลยนะครับ
ต่อ14
แต้ม14 เท่าครับไม่มีดิวนะครับแข่งขันกันที่15 แต้มนะครับ
เกมไปเกมไป เกมเลย เกมไป แจ๋ว สวยงาม
14 เท่าครับลูกเดียวเกมครับ เรียบร้อยครับเจ้าบาสทำได้ครับ โอ้โห